อาการตาเขม่นหรือตากระตุก หากเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ ใครหลายคนคงเคยได้ยินว่า ขวาร้ายซ้ายดี แต่หากจะมีคำนิยามสำหรับอาการตาเขม่นเพิ่มเติม ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เกิดอาการตาเขม่น หากคุณมีอาการตาเขม่นแล้วจะบอกเป็นเหตุดีหรือร้าย ส่งผลยังไงกับตัวคุณหรือคนรอบข้าง ติดตามได้ดังคลิปนี้เลยนะครับ อาการตากระตุกตอนเช้าช่วงตื่นนอน หรือใกล้รุ่ง หากตากระตุกขวา จะมีญาติมิตรที่มาจากแดนไกล หรือร้างลาไม่ได้พบเจอกันมานานมาหาคุณ ในขณะที่หากตากระตุกซ้าย จะมีปากเสียงทะเลาะวิวาท หรือมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ อาการตาเขม่นตอนสาย 9 โมงถึงเที่ยง หากตากระตุกขวา เพื่อนหรือญาติสนิทจากต่างแดน หรือต่างจังหวัดจะนำทรัพย์สินมาให้ หากตากระตุกซ้ายจะเกิดเรื่องบัดสีไม่ดีงามภายในครอบครัว และสำหรับอาการตาเขม่นตอนบ่าย เที่ยงถึง 4 โมงเย็น หากตากระตุกขวา แผนการที่คิดหวังเอาไว้ หรือกำลังจะทำอยู่จะเกิดผลสำเร็จดังที่ใจคิด ในขณะที่ตากระตุกซ้ายจะมีเพศตรงข้ามกล่าวถึง หรืออาจแวะเวียนมาหาคุณ ตาเขม่นตอนเย็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม หากตากระตุกขวาจะมีญาติหรือเพื่อนสนิทห่างไกลมาเยี่ยมเยียน ในขณะที่หากตากระตุกซ้าย ความหมายคือจะได้พบญาติหรือเพื่อนสนิทที่จากกันไปนานโดยไม่คาดฝัน หากคุณมีอาการตาเขม่นตอนกลางคืนช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มเป็นต้นไป หากตากระตุกขวาจะมีข่าวดีในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น หรือจะได้ลาภจากการกระทำที่ทำไว้ ในขณะที่หากตากระตุกซ้ายอาจมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งภายในครอบครัว และหากจะเป็นการอธิบายสาเหตุอาการตากระตุกทางการแพทย์นะครับ อาการตากระตุกครับ คืออาการที่เปลือกตานั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว โดยทั่วไปมักจะไม่มีอันตราย และสามารถหายเองได้ครับ สาเหตุของอาการตากระตุกครับ มักจะมีสาเหตุมาจาก พักผ่อนไม่เพียงพอ มีความเครียดสะสม ดื่มคาเฟอีนมามากเกินไป จ้องแสงจ้าเป็นเวลานานและตาล้า ตาแห้ง และสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะครับ และหากถ้าใครมีอาการดังที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ ต้องเข้าพบแพทย์ทันทีเลยนะครับ อาการต่อเนื่องเกิน 2 สัปดาห์หรือยาวนานกว่านั้น การกระตุกตาเพิ่มมากขึ้นจากตาขวาไปตาซ้าย หรือกระจายไปตามใบหน้า บริเวณที่กระตุกเกิดการหดเกร็ง บวมแดง วันนี้เราขอแนะนำเป็นแพ็กเกจเน็ตบ้าน แพ็กเกจเน็ตเอสไฟเบอร์นะครับ ความเร็ว 1000/500 เมก ความเร็วสูง ราคาเพียง 699 บาทเท่านั้นนะครับ และอีกความเร็วหนึ่งเป็นความเร็ว 1000/1000 เมกนะครับ ราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นครับ หากสนใจทำการติดตั้งเน็ตบ้าน สามารถทำการแอดไลน์ได้ที่ @AIS1 นะครับ หรือคลิกลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางซามฮาทูด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าเราจะนำข้อมูลข่าวสารดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ